พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสภาพอันใด เป็นสภาพที่ชำระจิตใจของหมู่สัตว์ให้บริสุทธิ์โสเทนติจิตตังธัมมังกโรตีติปุญญัง ชำระจิตใจของหมู่สัตว์ให้บริสุทธิ์การกระทำอันนั้นแหละคือบุญบุญนั้นแปลว่าความดีใจอิ่มใจเบิกบานใจผ่องใส สบายใจ ผู้ใดปรารภไว้ในจิตในใจนั้นบุญเกิดแล้วเพราะกรรมทั้งหลาย คือเจตนานำหน้ามโนบุพพังคมาธัมมามโนเสธามโนมยา ธรรมทั้งหลายดีหรือชั่วก็ตามมีใจเป็นหัวหน้ามีใจไปถึงก่อนมีใจเป็นประธานเมื่อใจคิดดีบุญก็เกิดขึ้นตรงนั้น การพูดดีการกระทำดีก็ตามมาผลแห่งความดีก็ตามมาดีนั่นแหละคือบุญพูดถึงตรงนี้อาตมาระลึกถึงวันที่เก้ากรกฎาคมปีที่ผ่านมาอาตมานั่งรถยี่สิบกว่าชั่วโมงจากเมริแลนด์ไปสุดแดนอเมริกาตอนเหนือที่เมืองบัฟฟาโล ที่น้ำตกไนอังการาเขตแดนชายแดนติดต่อระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดา จะไปแสดงธรรมที่ ออนตาริโอบังเอิญว่าไปถึงแล้วมันดึกเกิดเป็นพระมาเพิ่งจะเคยนอนโรงแรมจำเป็นเด้อบาทเนี่ยว่าได้นอนโรงแรมแล้วบาทเนี่ยมันบ่มีวัด ก็ไปเช่าโรงแรมโรงแรมชื่อว่าอีโคโนลอสจำได้ ไม่มีคนมันดึกแล้วก็ไปนอนไม่ได้นอนซ้ำต่อ ตีสองไปถึงคนรถมานอนเราก็ไปเปิดขณะอาจารย์มหาธินอนโกนคลอกอาตมานั่งสมาธิ คิดว่านั่งสมาธิดีกว่านอนนะนั่งเล่นมันสว่างนะ พอสว่างก็ออกคนอเมริกันเขาไปส่งแค่ชายแดนเขาจะต้องกลับเพราะเขาไม่มีวีซ่าบังเอิญว่าพอแต่ลงรถเท่านั้นแหละเขาลากลับอาตมาก็จะเดินไปที่น้ำตก เพราะคนแคนาดาเขาจะมารับ มีชายหนุ่มผู้หนึ่งฝรั่งหนุ่มๆอายุประมาณสัก เท่ากับพ่อขาวฝรั่งที่มานี่แหละ เดินตามหลังอาตมามาเดินรี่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 ทำไมมันเดินเร็วเหลือเกิน เราก็หลบ ต้องคิดว่าเขาจะรีบไปไหนพอเราหลบเขาก็ช้ามายืนเคียงข้างพอเราหยุดเขาก็หยุดเอ๊ะอะไรจะเกิดขึ้นไหมก็เลยดูหน้าเขา เขาก็เลยถามว่าท่านเป็นใคร ท่านมาจากไหนทำไมจึงแต่งตัวอย่างนี้ ทำไมจึงโกนหัวโล้นๆทำไมจึงใส่ชุดเหลืองๆอาตมาก็บอกว่า ฉันเป็นพระ ในทางพระพุทธศาสนามาจากประเทศไทยจะไปที่แคนาดาเพื่อจะไปแสดงธรรมที่ออนตาริโอ พอพูดจบเท่านั้นแหละเขานั่งลง คุกเข่ากราบ เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเห็นพระเท่านี้แหละครั้งแรก แต่ได้อ่านในหนังสือแล้วเกิดเลื่อมใสพระพุทธศาสนาท่านกินข้าวหรือยังเขาว่า ฝรั่งมันไม่พูดหลายคำเหมือนเรา Are you eat already? เจ้ากินละบ่มันบ่ โอ้ยมันยังเช้าอยู่ฉันจะไป กินที่นู่นนะที่ออนตาริโอระยะทางจะเข้าไปนี่มันพันสองร้อยกว่ากิโลถึงที่แสดงธรรม ไม่ได้บอกมันหิวไปกินข้าวกับผม คันแม่นบ้านห้องก็สิว่าม่นไปสันเขาเศร้าน้ำผมทอนให้ผมได้บุญเน่ แต่ฝรั่งเขาพูดอะไรไม่เป็นหลายคำถ้อยคำเขาไม่สละสลวยเหมือนภาษาไทยภาษาลาว ไปกินกับผมผมไม่ให้ซื้อ I give you free ว่าซั่นขอให้เจ้ากินซื่อๆว่าซั่น <coughs> เราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปเพราะว่าเรารีบ เขาก็ขยันขยอไปเถอะไปกินกับผม ผมอยู่ตรงนี้นี่นี่ร้านอาหารนี่ไม่ไกลไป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  อาตมาก็บอกไปไม่ได้ดอกเวลามันยังมีอยู่เยอะยังไม่มีคนที่จะมารับนี่ยังเป็นห่วง เขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้น คอยผมนิดหน่อยได้ไหมผมจะไปซื้อซื้ออาหาร บอก wait for me a few minutes คอยผมนิดหน่อยเขาวิ่งเข้าไปซื้ออาหารมาฝาก อาตมายืนแสดงธรรมอยู่ประมาณสองนาที บอกว่าจริงๆแล้วคุณได้บุญแล้วนะ คุณได้บุญแล้ว การที่คุณพูดออกมาการที่คุณไปกระทำไปซื้ออาหารนั้นมันเริ่มที่จิตใจ พระพุทธเจ้าเรียกว่ามโนกรรมเป็นหัวหน้าแห่งกรรมทั้งหลาย บุคคลใดก็ตามเพียงแต่ระลึกนึกขึ้นมาว่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเหล่านี้ ไม่มีเย้าไม่มีเรือนไม่ได้หุงไม่ได้ต้ม เราจะมีอะไรหนอพึงอนุเคราะห์แก่ท่านเป็นปัจจัยสี่อันใดอันหนึ่ง ช่วยให้ท่านมีชีวิตอยู่พอพระดุงธรรมจรรโลงโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในหมู่บ้านใดคามนิคมใดในป่าในดงใดตระกูลใดครอบครัวใดหญิงใดชายใด เพียงแต่ระลึกเท่านี้ก็เป็นบุญหาประมาณไม่ได้ จะกล่าวไปใหญ่ที่เขานำข้าวน้ำโภชนะอาหารขาธนียะโภชนียะอันควรบริโภคไปถวาย เพราะฉะนั้นคุณได้บุญแล้วนะ You have meritorious action already เจ้าได้เฮ็ดบุญเหรอได้เดียวเนี่ยว่าซั่น พูดแล้วเขาก็ดีใจอาตมาก็ถามอีกว่าทำไมจึงอยากจะให้ฉันไปกินข้าว เขาบอกว่าเขาอ่านแต่ในหนังสือเรื่องพระพุทธศาสนาเขาเคยเห็นรูปพระในในทีวีเหลืองๆอย่างนี้เขาสงสัยเขาก็เลยวิ่งตามมาชาตินี้อยากจะบวชชาติหนึ่ง เขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวนี้ผมกำลังเรียนพุทธศาสนาอยู่ในมหาวิทยาลัยแสดงว่าบุญเขาไม่มากเหมือนเราเขาเป็นเทวดามาเกิดพลาดเป้าหน่อยไม่เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าไม่เหมือนพวกเรา อันนี้เราทั้งหลายได้บุญแล้วแต่ยังไม่ได้กุศล จำเป็นจะต้องผสมเกสรลูกเกสรบุญให้เกิดเป็นกุศล บุญนั้นแปลว่าความดีใจอิ่มใจเบิกบานใจผ่องใสสบายใจ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสภาพอันใดเป็นสภาพที่ชำระจิตใจของหมู่สัตว์ให้บริสุทธิ์โสเทนติจิตตังธัมมังกโรตีติปุญญังชำระจิตใจของหมู่สัตว์ให้บริสุทธิ์การกระทำอันนั้นแหละคือบุญ บุญของเรานี้วันนี้บริสุทธิ์ใจ แม้แต่คำกล่าวถวายฟังแล้วก็ชื่นใจได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาพระรัตนตรัย เราทำกันอย่างแก้วกล้าวันนี้สมาทานศีลก็ว่าเอาเองเอเกนะปัญจศีลาเอเกนะอัตถังคะสมนาคตังเอเกนะนั่นแปลว่าพวกหนึ่งในข้าพเจ้าทั้งหลายกลุ่มหนึ่งขอสมาทานศีลห้าอีกกลุ่มหนึ่งขอสมาทานศีลแปดพวกที่สมาทานแล้วขาวๆนั่นก็ว่าอีกก็ได้นะตั้งแต่บวชแล้วสามปีสี่ปีสิบปียังไปงัดอีกอยู่บวชเป็นธรรมยุตหรอกไปงัดเป็นมหานิกายบวชมหานิกายกับไปงัดธรรมยุตกับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอันเดียวกันหันเพราะฉะนั้นผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวจะว่าศีลแปดอีกซ้ำอีกเขาเรียกว่าทัน หิรกรรมงัดมันก็ไปอีกให้มันหลายๆให้มันเน่นๆเวลาท่านสาธุการบุญก็สาธุการช่วยพระหน่อยสาธุนั่นแปลว่าดีเลวสาธุนั่นแปลว่าดีแล้วสิ่งที่ท่านทำคำที่ท่านกล่าวนั่นดีแล้ว อนุโมทามินั่นแปลว่าออนซอนเด สะออนเดจะเป็นเฮ็ดถึงเฮ็ดแมนเท่านั้นได้ความหมายคำว่าสาธุสาธุอนุโมทามินั่นแปลว่าดีแล้วดีแล้วยินดีด้วยชื่นชมด้วย การกระทำของท่านถูกแล้ว ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงกุศล บุญได้แล้วยังเหลือกุศล ส่วนกุศลนั้นจะมีลักษณะอันหนึ่งสังเกตในใจท่านเดี๋ยวนี้ มีหรือยังกุศลนั้นจะมีลักษณะของมันอยู่สี่อัน รวมความแล้วแปลว่าความฉลาดแต่ถ้าขยายความแล้วกุศลมันจะมีลักษณะของมันสี่อัน หนึ่งอโรคยะไม่มีโรคนั่นเป็นลักษณะของกุศล คำว่าไม่มีโรคนี่พวกเราเข้าใจว่าว่าปวดหลังปวดแอวบ่มีโรคจังไดนั่งฟังอยู่นี่ปวดหัวเข่าว่าซั่น คำว่าโรคนี้มาจากภาษาบาลีว่าโรคะแปลว่าเสียบแทงสิ่งที่เสียบแทงจิตใจ ไม่ได้หมายถึงโรคกาย พระพุทธเจ้าหัวเราะมาคันธิยพราหมณ์ มาคันธิยพราหมณ์เขาว่า โรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นราบอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าก็หัวเราะคุณรู้ไหมล่ะว่าความไม่มีโรคคืออะไรคือไม่เจ็บไม่ปวด พระพุทธเจ้าก็หัวเราะอันนั้นไม่ใช่ความไม่มีโรคโอ้ บัดนี้ถ้อยคำพระอริยเจ้ามากลายเป็นถ้อยคำของปุถุชนไปหมดแล้วเข้าใจว่าไม่เจ็บหัวปวดท้องไม่มีโรค ไม่มีโรคคือไม่มีสิ่งที่มาเสียบแทงจิตใจให้ ขุ่นมัวเร่าร้อนสบายสบายนี่ลักษณะของกุศลหนึ่งอโรคยะ สองอนวัชชะ อโรคยะไม่มีสิ่งใดมาเสียบแทงจิตใจให้เร่าร้อนนั่นคือลักษณะกุศลสองอนวัชชะไม่มีโทษใดๆเสียบแทงตนเองจิตใจของตนเองและผู้อื่นเรียกว่าอนวัชชะ สาม สุขวิปากะข้อที่สามนี่สุขวิปากะแปลว่ามีผล ให้เกิดความสุขเย็นอยู่ในใจสี่โกศลสัมภูตะมีภาวะเป็นอยู่เข้าใจฉลาด เข้าใจข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าว รวมความแล้วท่านส่องลงไปในจิตใจของท่านเดี๋ยวนี้สบายใจดีไหม ไม่มีสิ่งใดเสียบแทงใจให้เกิดขุ่นมัวเร่าร้อนไหม สองไม่มีอะไรเป็นโทษในจิตในใจ ไม่เห็นผู้ใดเป็นที่ขัดเคืองแก่จิตแก่ใจ สามมีความสุขอยู่ในใจลึกๆสี่มีความเข้าใจตนเองเป็นอยู่อย่างเข้าใจตนเองที่จะพูดจะคิดจะทำได้คำเป็นภาษาบาลีว่าอโรคยะอนวัชชะ โกศลสัมภูตะสุขวิปากะ อะยังกุศลัง ธัมมังติพุจจตินี้แลสิ่งที่เรียกว่ากุศลกุศล เพราะฉะนั้นบุญเกิดแล้วยังเหลือกุศลเอาจะขอเพิ่มเติมกุศลให้แก่ท่านพี่น้องทั้งหลาย คนเราทั้งหลายที่เกิดมานั่งอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามีบุญนี้จะให้ผลบาปนี้จะให้ผลบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อ ถ้าคนที่ยังไม่เชื่อนี้อันตรายหน่อย พระพุทธเจ้าตีราคาไว้เลยคนไหนที่ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาตินี้ชาติหน้าชาติก่อนมี ท่านตีราคาไว้ว่านัตถิปาปังอกริยัง ไม่ทำบาปทำชั่วไม่มีแน่นอน วิสัทธปรโรโก ผู้ใดปล่อยปละละเลยต่อโลกหน้าเชื่อว่ามันไม่มีเสียแล้ว วิสัทธสมาจาโร เขาจะปล่อยการกระทำตามใจของเขาปล่อยมารยาท เขาจะทำอะไรเขาจะรับแต่ชอบแต่ไม่รับผิดการกระทำตนเองให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายไม่สนใจที่จะรับผิด จะรับเอาตั้งแต่ความชอบใจพอใจของตนเอง คนชนิดนี้มีมากเท่าไหร่โลกก็เป็นนรกขึ้นมากเท่านั้น ทีนี้เมื่อเขาไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีวิสัทธปรโรโก ปล่อยปะละละเลยโลกหน้าเสียแล้ววิสัทธสมาจาโรวิตินะสมาจาโร เขาจะปล่อยมารยาทเขาจะก้าวล่วงความรับผิดชอบนัตถิปาปังอักริยัง เขาจะไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่มีถ้าเขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่าชาติก่อนชาติหน้ามี กายสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติ เมื่อแต่กายทำลายขันธ์ตายแล้วแน่นอนเขาจะไปสู่ทุกขติ ตรงนี้สำคัญเอามากๆพี่น้องทั้งหลาย ความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและเผชิญหน้าอยู่ คือชีวิตเป็นๆในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้าง วันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มี ใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มี แต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้ พรุ่งนี้ ก็มีแม้ว่าเรายังไม่เห็น วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโลกหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มีมีมี อาตมาก็ถามต่อไปวันไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม Tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure exactly tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง ก็บอกเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมี today บอกวันเนี้ยวันเนี้ย คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมี เชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจ และจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆด้วยเหตุนี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกาย ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ ตอนกลางๆหาได้ง่ายภาละบัณฑิตสูตรขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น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  structure เป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทร ตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง ร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกวันส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคลื่น จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลย เป็นไปได้ยากมาก พระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นน่ะ ยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ย ยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้วบางคนก็มาก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจ เขาเป็นคนพาล พาลไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อน อันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนธการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาล ภาษาบาลีนั่นนะอันธพาลนั่นนะ พวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาพาลชาวเมือง คนไหนก็ตามโง่ สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีแม่คอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเทือว่าซั่นนั่นสรุปได้ว่าอันธพาล คนโง่แล้วก็อ่อนแอทางสติปัญญามืดมน อันธพาลเหล่านั้นเกิดมาแล้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ตายแล้วไปตกนรก ส่วนบัณฑิต เขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆก็ตาม เก็บหอมรอมริบ ร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรม มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจให้ทานสมาทานศีลอบรมจิตตนเอง เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้วคติของเขาไปเกิดเป็นเทวดาหมดบุญมามาเกิดเป็นมนุษย์